จับตาดูให้ดีนะคะ ใครมีมือถือใครมีอะไรสามารถถ่ายได้เลยนะคะ ดูความมันของการต่อสู้ด้วยศิลปะมวยไทย มือบังคมก้มกราบน้อมลำลึก ก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอน เทพพนมพรหมสี่หน้าอรชรไหว้ขอพรศิษย์มีครูค่อยสู้กัน มวยแปลว่าผูกรวมกันเป็นหนึ่ง ผูกที่หนึ่งผูกศีรษะ เรียกว่ามงคล ครูมอบไว้ให้เพื่อความเป็นสิริมงคล และป้องกันอันตรายโดยรอบบริเวณศีรษะ ผูกที่สองผูกแขน เรียกว่าประเจียดครูมอบไว้ให้เพื่อความเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกัน และผูกไว้เพื่อความรัดตึงบริเวณต้นแขน ผูกที่สามผูกมือ การผูกมือหรือการพันมือนั้น เป็นการบ่งบอกที่มาของมวยแต่ละสาย ว่าเป็นมวยจากทางสายใดจากทางภาคใด ผูกที่สี่ผูกจิตและผูกใจ นักมวยที่ดีจะต้องมีจิตใจที่ดี เป็นนักสู้ เป็นสุภาพบุรุษบนสังเวียน ไม่นำความรู้ที่มีไปใช้ในทางที่ผิด เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และเสียสละต่อส่วนรวม ในสมัยก่อนนั้นการเรียนมวยไม่ใช่เรื่องง่าย ครูจะดูว่าเป็นคนดีไหม หากเป็นคนดี ครูก็จะสอนให้ หากเป็นคนไม่ดีครูก็จะไม่สอนให้ จึงมีคำครูที่กล่าวว่า อันความรู้ที่กูมี มึงไม่ดีมึงอย่าเอา ศาสตร์และศิลป์อันก่อนเก่า ข้าควรคู่คนแสนดี หากทั่วทั้งธานิน แม้เลยสิ้นคนดีสี ให้ความรู้ที่กูมี มันสูญดับลงกับกู นี่คือคำครูที่ใช้ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะคะ และนี่ก็คือการไล่ลำไหว้ครูมวยไทย